พยาธิเจ้าได้เป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้เป็นหยังแล้ว
เอ้า
เจ้าแล้ว
หายเฮยไปเลยเนาะ
แม่นคอกับบัด
นี่
จากลงก็ลงแบบบ่เห็นเลยนะ
เฮาบ่ต้องคิดน้ำมันนะบ่ต้องคิดน้ำมันแล้วเฮาเฮ็ดไปธรรมดาธรรมดาแล้ว
ตะกี้น่ะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแม่น บ่ได้คิด
มันสิเฮยไปเองมัน
ไปคิดไปกุ้มแฮงกระเต็กแหละ
บัดช่วงกินยามันแห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคอก็
บ่ต้องกินแล้วก็มีแต่เฮาแบบบ่ต้องคิดแบบเฮาเฮ็ดไป ธรรมชาติธรรมชาติโลดนะมีเวียกแล้วเฮาเฮ็ดไปโลด อาหารการกินก็บ่ได้คลำหรอวะ
บ่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมา ที่บ้านดงมักแงวพี่น้องเอ้ย ทางเฮานี่ก็บ่ได้มาแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ยก็พา แม่มินตาเพิ่นมาเยี่ยมยามทาง แม่น้องหมีหรือว่าทางสาวไพวาเพิ่น มาเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้แล้วได้พี่น้องเอ้ย
ตกใจพี่น้องเลย
<laughs>
สวัสดีเด้อ
เพิ่นก่อเฮือนใหม่บาดนี้ ตกใจแม่มินตาว่าซั่น
ลงมาบัดนี้
เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนเบิดแล้วคนสิแล้วแล้วเนาะเฮาบ่ได้มาบ่แม่นฮอดเดือนแล้วบ่
จังว่า
เดือนกว่าแล้วบ่จ๊ะ
แต่ปีใหม่บ่
ตั้งแต่
เนาะ ปีใหม่
แม่นตั้งแต่ปีใหม่พี่น้องเอ้ยมันก็เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่นไปเข้า
สิเข้า2 เดือนแล้วเด้
ไปหาทางเพิ่นไป
สวัสดีน้องเมย์
โอ้ลืมกันนะบ่บ่ได้มาแต่ดนเนาะ
มีขายแกง
ครับกล้อง
สบายดีเด้ออยู่กันเบิดทุกคนนี่เนาะ บ่ได้ไปเที่ยวบุญงานธาตุพนมบ่
บ่
มื้อสุดท้ายได้มื้อนี่ใช้น้องเมย์เอาขนมนี่
ไปทางไหนเลย
ปบแล้ว
นายแล้วมันรู้อะไรเพิ่นแล้วถ้ามาลูกมาถ้าเอาได้ละอ่ะ
ปบแล้วปบแล้ว
บุญละบุญละ
เอานมมาเด้อมาเด้อ
ลืมกันละบ่นี่ฮะ
ต้องมุ่งมาพุ่นมาตอนนั้น
บ่ได้มาแต่โดนน่ะลืมกันแล้ว
ก็ได้จังมื้อละเฮือน
หลายมือแล้ว
อ๋อ
ถือว่ามาบัดนี้แปลกหูแปลกตา แบบบางๆเนาะว่าน่ะเนาะ
นี่
บางตาบัดนี้
หม่องแถวนั่งนี่ป้าโล่งเลยแบบซี้เลยบ่นี่
แม่นเฮ็ดประตูได้นี่ดิ
อันนี้สิเฮ็ดอีกต่ออีกเนาะ
อ๋อ ยังสิกั้นอีกอยู่ คิดว่าแบบนี้เลยหั้นนะคิดว่าเฮ็ดเป็นห้องนอนแล้วเป็นอันนี้เลยปินี่เลย
มันก็ปานมาว่าแล้ว
ยันว่า
มันก็ปานมาว่าเฮ็ดเทือนแล้ว
เป็นวังอันนั้นเลย
มันสิโล่งแห้งแท้ติ
ยันว่ามีแต่ห้องนอนแหละนั่นทางนอกเลยหั้นนะ
บ่มันเฮ็ดมันก่อได้แล้วก็ยังสิมาก่ออันนี้ดิ
กั้นอีกใส่บาน
ก็ แล้วก็ใส่ประตูเล็กเลื่อนนั่นบ่ บานประตูอันใส่อัน
ตู้แก้วเด้
ใส่ประตูแว่นเนาะ
ประตูแว่นประตูกระจก
ประตูกระจกใส่แว่นมืดบ่
แม่
หน้าต่างคือกันบ่นี่
คือกัน
จังพอจังบ่เห็นใส่วงกบเนาะ เพิ่นสิใส่
สั่ง อยู่ไสหะ
ตั้งอยู่ที่โน่
ได้อยู่เนาะ
แม่
เพิ่นได้ยินทางพ่อเพิ่นว่า
ตั้งในห้างอุปกรณ์ก่อสร้างเด้
อ๋อ คือว่า แม่น้องหมีหาซื้อกระจกทั่วเชโนบ่เห็นบ่มีว่าซะ
บ่มีเฮาไปถามท่านนั้นอุปกรณ์ก่อสร้างแบบไปถามหัวหน้าเขาถามลูกน้องบ่จักเขาว่า
อ๋อ พระเจ้าบ่ฮู้เนาะ
สบายดีเพิ่นบ่ลูก
แบบ
สบายดีป้าลุง
สบายดีได้ไหมลูกสบายดีเพิ่นว่า
ถูยากกันลูกโอ้ยหมุกย่อย
ลบไปแล้วสบายดี
<laughs>
บ่สบายเลยทางนี้ก็
สบายมีแต่ไข่ออกตุ่ม
แม่น เปลี่ยนอากาศเนาะ ถึงว่าได้เสียนั่นเพิ่นนี่พักผ่อนนี่
เดือนสี่
เดือนสี่บ่
สงกรานต์ดี
บ่ได้สิบ่ได้อันดินปีใหม่นะหมู่นะหั่นเนาะ
6 เดือนบ่ตอนนี้นะ
7 เดือนแล้วนะ 7 เดือน
7 เดือน
เดือน
ปลาย
คือบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แล้วสิได้แม่ยิงบ่จ๊ะ
ได้โกเบิ่งเพิ่นเอามายิง
อ่า
ก็เราผู้ชายผู้เดียวนี่ก็พอแห้งเลย
อ่าน สับยิงสับทรายแหละเด้เนาะ
สายโทนเด้นี่ผู้เดียวใช่
เลาะคอตะงดนี่
<laughs>
นี่กระแตเลิกกันไม่เท่า
แม่เฒ่าก็แพง ผู้ใดก็ญาติกัน
หลานชายมีผู้เดียว10 คน
อืม
อย่าไปคายแล้วบ่เครื่องอยู่พระธาตุ
ย่าไปบ่ได้เลย
เมื่อยเนาะ
มันโยดเลยเขาว่า
<laughs>
มีทางลัดใช่บ่ทางนี้นะไปทางไหนลัดทางไหน
ไปไม่แต่ไปทางสิแห้งแต่ท่านตะขามนี่นะ ไม่แต่ไปทางพุ่นเลย
ดีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ซอยช่าง
มาช่วยทั้งสร้างบ่น้องพอ
เป็นกรรมกร <laughs>
ก้อนเราไปให้เบิด
เออส่งบล็อกขึ้น
เพิ่นก็บอกนี่ไว้เนาะ
จ้าน้ำเฮ็ดเป็นนี่เลย จ้าน้ำที่นี่แหละ
เพิ่นเฮ็ด
มือแล้วจะ
เ
เทขอบวงกบนี่
ทขอบ เทขอบ ใส่กระจกแว่นมืดก็งามได้ในเฮือนเฮาเพิ่นเฮ็ดอยู่นั่นน่ะเนาะ
นี่น่ะ แม่น
เพิ่นใส่กระจกมืดนี่ล่ะแล้วเราก็เอาใส่หน้าผากตั้ง
ระวังอันลุกมานะอันชนเด้อ <laughs> เคยเด้ออันบ้านนั้นแฟนน้องกระรอก ลุกไปถ่ายเบาย่างมาชนกระจกต่ำเลย
เพราะนั้น บ่คือประตูอันไม้เฮาเด้เนาะเดี๋ยวไปว่าคือทางเขาอยู่นะ
<laughs> มันใสเด้
งานอยู่ไทยก็เลยเข้าชีวิตมันเดียวก็ได้
ใสงาม ลงเนาะ
ชนติ
แล่นเข้าอย่างเดียวเลย <laughs>
<laughs>
บ่มีลูกบ่มีลูกของเบิดเลยเด้
มันเที่ยวมันจะคือเปิดเด้มันเป็นแก้ไฟ
เดี๋ยวได้ไปเอาไปลูกเอาหนึ่ง พอในว่าที่มันถูก
กินน้ำไม่ว่าน
เฮือนครัวบ่เพิ่นก่อเดี๋ยวนี้
บ่
ห้องนอน
ห้องนอนเพื่อนครัวทาง
เออ
โอ้กระจกเพิ่นก็ใส่เนาะข้างอันนั้นเนาะห้องนอนเพิ่นก็เนาะ
แม่
แล้วก็ทางห้องครัวก็ใส่อันนี้
เหลียวออกมาเห็นหมู่หมู่เหลียวเข้าไปบ่เห็นบ่จัก
กลางคืนเลยเขาเรียกเห็นเฮา
กลางคืนหั่นนะ
แม่น
หาแต่ไฟเนาะ
ใส่ไฟเด้
แม่นเขาเวลาเฮาเรียกเห็นเขา
เขาก็ต้องอันเอาผ้านั่นเนาะผ้าข้างไว้คือว่านะ
ใครจะมารับไปซื้อเดี๋ยวเห็นนะใครได้เห็นอยู่คนนั้น
<laughs> เอ้ยแน่ใดก็ย่าดอก <laughs> เขาเรียกเห็นเฮาเขาบ่ได้ก็ย่าแหละเนาะ
มีงาน
ยังไม่ได้พากันไปบ่บุญธาตุปีนี้นะ ไม่ได้ไปเลย
ไปธาตุโทษบ้านนี่
เอาเข้าไปอยู่ได้ก็บ่พ่อกันเถอะเนาะ หากไปตอนบ่ายๆค่ำๆเข้าไป
เนาะคน
คนหลายเนาะ
ไปแล้ววัน
กินข้าวกับยังวันนี้ข้าวเช้ากับยังวันนี้
ปิ้งปลาแห้ง แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
ระวังนั่งท้องแม่ แกงหน่อไม้ว่าตอนเที่ยง
ไม่ถูก ถุงมีไม่ถุงนะได้กินอยู่บ้านไม่ถุงนะ
ฮะ พอได้กินอยู่
เราไม่ได้กินเลยกินเอาให้
หาหลายบ่ทางนี้หาอยู่ห้วยใช่
โอ้ยแม่ไปหาผู้อยู่บ้านสวนอ้อยผู้เฮ็ดก็ไม่
ทางโรงงาน
โอ
ถุงนะ
น้ำตาลนะคะ
้
ไม่ไล่
แม่นนะทำไมหลายๆใช่
แกงไม่ชอบ ไม่ชอบ
เฮ็ดเลย
ไม่ไล่เนี่ยเห็นมาตะดงกูละ
อย่าไปเลยบ่สวนมานี่นะ
ย่าแล้วมีภูเขาเลยดิ
อย่าแต่กี้เพิ่น
ย่าแต่เดือนที่เบ็ดคุณละออกเดือนที่เบ็ด
อ๋ออย่าเลย ทีมงานสร้างอันเก่าบ่เฮ็ดนะ <laughs> สบายดีเด้อทางสร้างเพิ่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดถือว่าไวได้มาบัดนี้แปลกหูแปลกตาลายพี่น้องอ่ะพุ่น
เดือนยังเดือนนี้เดือนสาม
สิทันอยู่แต่ว่าเดือน4นี่เนาะ
สาม พัน
มันก่อฮอดแล้วก็ผิดหนึ่งนี่
เออ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ถือว่าไวได้อเนาะ
ประมาณที่หนึ่งแล้วก็พักสองมื้อพอดีเนาะ พักสองมื้อสามมื้อ
เดือน4นี่ก็สิประมาณช่วงใดสิได้ขึ้นนี่ ออกใหม่บ่
อย่างดีมือสงกรานต์มือสงขะเนี่ยแล้ว
เออถ่ายมื้อ ถ่ายอัน สงกรานต์เลย
สงกรานต์มันก็ตกอยู่เดือน5ลาวตัวเดือนสงกรานต์
ก็ยังบ่ตกเลยยังบ่ทันนั่นแหละ
ฮะ ยังบ่
แบบปลายเลยนะ <laughs> ปลายเลยปลายปี
เดือน4ลาวนี่ได้
ปลายสังขารนะ
ผูกแขนชื่อกัน ได้หรือมั้งเนาะ
ได้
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 ผูกแขน
เฮ็ด
แล้วเงินช้าง
ชื่อ
ผูกใช่คือกันก็ผูกกันนั่นแหละสงกรานต์นะ
ของเพื่อนขึ้นเอามือเอายามเลย
เอาขึ้นเอาเลยเด้
เฮาเฮ็ดได้ขึ้นแล้วแล้วมีแต่เฮาเฮ็ดพอเป็น
ขึ้นเด้ แบบผูกแขน
ชื่อนะ
เล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
แฟนปีใหม่
ผูกแขนปีใหม่อันนี้
อันนี้บ่อินบวกก็สิ นี่แล้วลูกไก่
โอ้เพิ่นสิค่ะ เฮ็ดแบบฮับต้นปีใหม่เลยแม่นแหละจัง
ต่างกับสองคนหนึ่งก็ธรรมดาอยู่วัยสองสามคน
มันอาบน้ำมันบ่ มันบ่ออกเลยอาบน้ำมันขังเลยมันนอกอีก
สารเทคานทั้งข้างเพิ่นน่ะเนาะ ได้แบบคักได้ยาวคักเนอกประตูเนาะ
แม่น
งามเลือดเหลียวเบิ่งกันถึงว่าขนาดว่ายังบ่ได้แล้วเด้อนี่
บ่มีชงไหนคือเด้นี่
<laughs>
โทรศัพท์ไฟดับ
มี
มีลืมกันแล้วน้องมีนี่
เออขี้อง
มีแล้ว
ขี้คือขี้องขี้องขี้คุยแท้บัดนี้เนาะ
ลืมกันแล้ ไปว่าไปเที่ยวงานทาสไปบ่มื้อสุดท้ายแล้วมานี่
มันยังหน้าเป็นหยังตาเป็นหยัง
ไข่ออกตุ้ม
ไข่ออกตุ่ม
อ๋อ
เช้าแล้วนั่นยังนี่มัน
ยังบ่ออกเบิดอันนี้นะ
ไข่ออกตุ่ม ขนาดว่าคือยังบ่ได้ฮ้อนปานใดเนาะ แต่เก่านี่
อืม
ไข่เมื่อไรแถวนี้นะเอา
ฮ้อน
จักพ่อจังจักพ่อจังหยุดหยอดเนาะ
ตุ้ม นะ มันก็น่าจะมีแต่แป้วแต่แม่ง
เป็นไข้ เป็นไข้อารมณ์บ่ดีเด้อ
ทั้งหมดนี่เบิด200,000 บาทบ่
แม่
200,000 บาทก็100 กว่าล้านน่ะเนาะ
แม่
ยังบ่ได้รวมค่าสร้างเลยพี่น้องเอ้ยคันรวมค่าสร้างมันสิเข้า3นะบ่ซั่น
ยัง
สอง
เท่าไรค่าสร้าง
35,000
30,000อ๋อ
ให้เพิ่นแล้ว15,000รวมทั้งค่าสร้าง15,000แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าอันยังอีกกัน20,000 20,000เนาะอีก 20,000แล้วบ่ได้รวม
อืม
ยัง 20,000
เพราะว่า
อ๋อ
ถ้วน
หายไปเด้
ค่าไป15,000
เผื่อแล้วนี่สิเบิดจักแสนนี่เนาะ
เราก็จุดสามเชนที่เชน
<laughs>
พอจะได้เอามาเฮ็ดเรือนถูกบ่
มันว่า 300,000ปลาย
สิตกอยู่ 300,000 ปลาย
มันว่า เพราะว่าค่าสร้างมันบ่แพงเด้
เฮาสิไปขายสร้างเมื่อเพิ่นจะฮอด300,000ปลาย
ได้เงิน500,000จั่งเฮ็ดเราน่ะ <laughs>
<laughs>
คันบ่อื่นน่ะค่าสร้างแพงเรา
แม่น
แม่นอันนี้เท่าว่าเพิ่นพี่น้องซื่อ
เอาบ่ได้แพง
ธรรมดานี่เออ
ใด
ข้าบอก
เนาะ
จนแล้วเบิดหลังบ่ 35,000
ให้มันแล้วเช็ดแคบเบิดแม่
บ่เออเฮ็ดแล้วเบิดเลยนี่นะ
อ๋อ <laughs>
แล้วเบิดเลยบ่บัดนี้นะอัน35,000น่ะ
แม่น
ทั้ง
ติดกะโหลนี่บ่ได้ติด
บ่ได้ไล่ติกะโลเทาะเทพื้น
แม่นเทพื้นแล้วก็ ก่อแล้วก็โบก
อ๋อ
เอาเบอร์ให้เด้อช่างเด้อ
<laughs> หักอยู่ได้เนาะเพิ่นเฮ็ดนี่
ให้ลื่นกว่านี้อยู่ดอกหน่อยหนึ่ง
<laughs> บอกคือเพิ่นมีเงินนี่เนาะ
แต่อ่อนเด้เนาะ
เพิ่นแลลงอันฝั่งไทยไปภาคใต้ เฮ็ดหยังสวนทุเรียนนำหมู่พุ่นแหละคือสิมีรุ่นอยู่เนาะคันเฮ็ดไปสวนทุเรียนไหน
ชวน
อ๋อคันเฮ็ดนี่แม่นสิเอาทรงนี่เลยคันว่ามีเงินเนาะ
แม่น
หากคือสิบ่มีดอกพี่น้องไอ้ชาตินี่
มันแพงแพงขึ้นนำมือเนาะเครื่องก็เนาะ
เนาะ แม่น
ขึ้นนำทุกมื้อ
มันจนแบบว่าทำไปซื้อรวดวันนี่สองมัดยัง80
ลวดน่ะนะ
แม่น
ขึ้นอีกแล้วแม่นบ่
คันอยู่ที่โน่นน่ะโลหนึ่ง15,000แต่มาขายที่แล้วเขาอีกกำไรครึ่ง
เขาเจ้าก็กินกำไรขึ้นอีก
แม่นแหละ บ่ไหวแล้วขึ้นนำตลอดเนาะ
ถ้าอยู่ผู้บริหารเงินเพิ่น เพิ่นคิดรายละเอียดอยู่ <laughs> แล้วว่าหากระเบิด200,000พี่น้องเอ้ย
จดไว้อยู่
เพิ่นจดไว้เพิ่นจด
จดไว้อยู่เด้
อืม
ไว้ละเอียดอยู่เด้
บันทึกไว้ตลอด
แม่นซื้อพันกีบก็จด
<laughs> ว่าทั้งหมดนี่เนาะอันเงิน
แม่น
สิเบิดเท่าใดติ
เฮ็ดเรือนหลังนี้สิเบิดเท่าใดหั้นนะ
บางคนก็ว่าฮอดล้านพุ่นเลยว่าเฮือนหลังนี้นะเฮือนหลังบ่ใหญ่ขนาดเฮือนหลังน้อยๆก็ยัง2-3แสนก็
โย โยเนาะแม่นหั้นแหละ
คันมันบ่ตามแผนมันเป็นไปบ่ได้ไปก็ว่า
มันสิแพงโตกระจกนี่
แม่น
จะว่าบ่
แม่น
อันเพิ่นไล่ให้เท่าใดแล้วสักกระจกนี่
กระจกนี่ประมาณ2-3หมื่นแล้ววะนะกระจกนะ
เอาทั้งหมดหั้นใด
แล้วบ่เลยนะแม่น
เฮาก็คือบ่แพงซะเนาะ
โอ้
จัก
บ่แพงปานใด
บ่แพงปานใดเด้อซะกัน
ก็แพงอยู่หั้นแหละ <laughs> อา
ประชาเฮาติก็คือ 2-3 หมื่นว่าคือบ่แพงเนาะ
แพงดอกกระจกไม้แพง บานไม้
โอ้บานไม้คันว่าบานไม้กับบานกระจกนี่บานไม้บ่แพงกว่า
แพงก็ซื้อมานั่นเลย
เออ
22,000
โอ้
นั่น
ประตูใหญ่ 22,000
แสดงว่าพอสมเล่าคิดไล่ถือได้นี่เราเอาบานกระจกนี่
คันว่านั่นน่ะนี่เฮาบ่จักหยังบ่เป็นในกับแบบช่างมานั่นน่ะนี่ก็ลักเกือบเข้าล้านพุ่นได้แบบที่ไหนเฮือนซำนี้น่ะเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำนี่
นางลีนางชี
มันหยังก็จ้างซื้อนั่นน่ะนี่โอ้
บ่อันนี้
เล็กนี่นะ
นางลี
พอสมแล้วก็เป็นสร้างแน่เนาะแล้วก็เลยคิดแบบมันเอาตัวที่มันอยากอันนี้แน่เนาะ มันคือเฮาเจ้าข่อยนี่ก็สิแม่นบานไม้ได้นี่
ใส่น้ำแล้วไปล้างแล้วก็
บ่มักเราบ่มัก
เออ
แม่นอยู่
จับเด้อ
เฮือนแบบนี้ใช้บานไม้บ่คือเด้
มันบ่คือแม่นความลาวนั่นล่ะ
ใส่กระจกนี่ก็ในนี่ก็คือแล้วนี่งามเบิด
งาม
ทาสีอีก
เฮาก็พร้อมน้ำอยู่คันว่าน่ะกระจกใสนี่สิบ่พร้อมเนาะอันนี้เป็นกระจกมืดเด้
เอ้ย
ก็สิงาม
สีใช้สีหยังเด้บัดนี้เนาะ สีผนังสีทะเล
สีทะเลไผเลือกสีนี่ เออ
ข้างในเป็นสีบัว
เออ เอาแบบมานะหงเจิดจ้ากเลยนะ
สีอะไร
เอ้า
ข้างในคือบ่เอาสีขาวแล้ว
ข้างในสีบัวข้างนอกสีก็
สีทะเล
สีทะเลก็งามเลย สีเย็นตาได้สีทะเล
อืม
โอ้ยยังมาขึ้นนะนี่
แล้วล่ะบ่สาอันว่าเฮ็ดสำมะโนคือว่าเฮ็ดสำมะโน
ยังเดือน 5พุ่นเลยได้นะกะว่า
เขาเว้าเขาเจ้าเว้าอะนะ
แม่นมันยังบ่ออกมาเด้
เออเขาเจ้าว่าเฮ็ดสำมะโนบัดนี้น่ะคือว่าเป็นบุคคลในบัดนี้น่ะ
แม่น
แต่ละคนน่ะ
แบบนั้นถือบัตรประจำตัวนี่บ่
แม่นจะคล้ายๆว่าประจำตัวนี่ได้
ปื้มไผปื้มมัน
แม่น
โอ้
เพื่อนน่ะก็ 10 ปลาย
เนาะ
10 ปลายคนก็10 ปลายหัวผู้ใดบัดนี้นะ <laughs> แบบใหม่ได้
เมืองเดียวกันมันก็สิคือกันเบิดบ่บ้านเฮากัน
คือกันและเมืองเฮากันเนาะ
เบิด
เมืองเดียวกันเนาะ เมืองอุทุมพรก็อันเดียวกันเบิดนั่นแหละ
แต่หัวเดียวก็ยังรักษายากเลย
ทางสร้างคนนี้มารับประทานอาหารอยู่ที่สองคาบ
ภาพใด
คาบเช้ากับคาบเพล
โอ้มาแต่เช้าอะดิ
<laughs> เออสร้างก็สร้างสูตรซ้ำบ่ สุพ่อเพิ่นจังไหวดอกซั่นพุ
ไปบ่ไปเที่ยว
บ่ได้ไปเที่ยวงานทาสบ่สร้าง โอ้ยได้เงิน
ขี้ง้อเลยเฮาก็บ่ได้อยากไปเด้ มันแดดร้อน
เฮาเห็นแต่ข่าวเพิ่นน่ะลงว่าปิดๆเปิดๆอยู่เนาะ
เมื่อย
คนหลายแฮงหั้นนะ
คนหลาย
บ่แบบเขาไปแล้วเขาไปเลยนะเขาบ่กลับมานะ
เขาบ่จ่าย เออ เขาลักไปไทยเลย
แม่นก็มันน่ะ
ไปทำงานเลย
ฉวยโอกาสไปทำงานเลย
จัง <laughs> เพิ่นจะปิดนั่นบ่ให้คนลาวข้ามไปหลายนะ
เออ
บางคนน่ะฉวยโอกาสไปช่วงนี้เนาะ
แม่นเขาไปหลายแฮงเขาไปเลยนะ
จักไปหยัง
บัตรให้คนเอง บัตรโคตรไปคนเอง
ถือโอกาสข้ามไปแล้วก็ไปจ้อยเลยแล้ว
ไปฮอดฝั่งนั่นแหละ แบบบ่กล้ามาอีกเนาะ
ปานกอยเอียนลงตม
แม่น
เข็นค่ะเข็นด่านเลย
โอ้เขา
แบบลักลอบเข้าไปเมืองเลย
แม่นเฮาเราบ่กล้าได้เฮ็ดแบบนี้เนาะ
หา
บ่กล้า
ย้าน
บ่กล้าเลยหา
อืม
คืออยู่รอบบ้านน่ะบ่เช่นอัน
เขา
ในด่านน่ะ
อืม
ไปเลย
เออพวกบัตรอันนี้นี่แม่น
<laughs>
พวกบัตรนี่แหละเขาสิบ่นั่นมาเด้
อืม
พวกมีบัตรทำงานพวกนี้เขาสิขวมมาแบบนั้นแล้วก็ไปอาศัยไปแบบซี้
มีบัตรไปเถาะไปงานทาสนี่ ไปเห็นบัตรของงานทาสสิ
เฮ็ดบัตรความไงงานทาสได้ซื่อเนาะ
ไปตกเหยียบฝั่งไทยแล้วก็แม่น
แม่นไปเลย
เออ
มีรถมาหามีสั่งเราไปเลยแบบนั้นเขาเจ้าก็ฉวยโอกาสไปเนาะ
ก็มันน่ะเขาจังบ่อยากให้ ข้ามไปนะ
เออ
คนไปก็กลับมาหลาย
อืม
เห็นในคลิปในหยังเขาเจ้าเอาลงนะ ปิดๆเปิดๆอยู่เนาะ
คนได้หลายจริง
คนหลาย
พาสปอร์ตเจ้านี่ยังจักปีบัดนี้
หาก็เฮ็ดปีกายนี่
เออเบิดหลายบ่
4,500
4,500ละแบบด่วนบ่
บ่ธรรมดา
เออแสดงว่าถูกกว่าเก่าซะบัดนี้นะ
เป็น 4 เดือนเลย
น้องมีเฮ็ดแล้วบ่
ยังบ่ได้สำนวนครัว
ยังบ่ได้สมโนมีอยู่อันนั้น 3,500นึงได้ทางพี่นะ
3,500แถวบ้านเฮ็ด
แต่บ้านเฮ็ดนะ
อันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดอยู่
เบิดอายุแล้วนี่นะแต่สิเฮ็ดใหม่
เบิดหลายปีแล้ว
เข้าไป
<laughs>
เล็กน้อยก็ซ้ำกันได้เนาะ
ทำกันเบิด
เล็กน้อยก็ซ้ำกัน คือเสียงรถรีวิว รถห้องหอฉุกเฉินบ่
รถแก่ไม้ขะยูง
เออพี่น้องเอ๋ยมานี่มา เยี่ยมยามแม่น้องมีพี่น้องเอ๋ยบ่ได้มาตั้งแต่โดนๆสิเข้า2 เดือนแล้วล่ะมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่น
มื้อเป็นว่าวันเกิดน้องหมีก็สิบ่ได้มาเลยเนาะ
<laughs> พอดีว่ามื้ออื่นเพิ่นมีเวียก อยู่ทางบ้านแน่ บ่ได้มาแต่โดนก็คือไกลๆเลยเนาะ
ไกลอยู่
กินยาแน่มื้อเช้าโดยเฮ็ดนางเหงานอนแวบๆมา
เฮ็ดเทื่อเราจะกี่คาดไปซิโน่เฮา <laughs> เที่ยวไปซิโน่คู่มือ
<laughs> ขี่รถจักรบ่ไป
ขี่รถใหญ่ได้เอาเครื่องเอาของขนมาเด้
เอ อ
ไปซื้อเครื่องแล้วเนาะ
ใครอยู่พญาเจ้าได้เป็นอย่างใดเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้เป็นอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
เศร้าแล้ว
หายเฮยไปเลยเนาะ
แม่นพ่อกับบัด
นี่
จากลงก็ลงแบบบ่เห็นเลยนะ
เฮาบ่ต้องคิดน้ำมันนะบ่ต้องคิดน้ำมันแล้วเฮาเฮ็ดไปธรรมดาธรรมดาแล้ว
ตะกี้น่ะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแม่น บ่ได้คิด
มันสิเหยไปเองมัน
ไปคิดไปกุ้มแฮงกระเต็กแล้ว
บัดช่วงกินยามันแห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคอเขา
บ่ต้องกินแล้วก็มีแต่เฮาแบบบ่ต้องคิดแบบเฮาเฮ็ดไป ธรรมชาติธรรมชาติโลดนะมีเวียกแล้วเฮาเฮ็ดไปโลด อาหารการกินก็บ่ได้คลำหรอวะ
บ่
นั่นแหละ
แกงหน่อไม้กินตลอด
หน่อไม้ก็กินได้บ่บัดนี้
ได้
เว้าแล้วก็อยากคล้ายๆกันกับพยาธิเบาหวานแหละเนาะ บางคนน่ะคลำแท้คลำว่าก็แฮ่งเป็น
อืม
แบบเฮาคิดแต่ว่าโอ้ยยันพิษพยาธิเฮาพิษพยาธิเฮาแบบนี้หั้นนะ
อืม
ฮะโอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ พากันมานั่งเล่น เย็นนะเด้อตอนนี้ก็ บ่ได้ฮ้อนเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนเราสิติดแอร์จักได้จังเย็น
<laughs> เพิ่นติดแอร์อยู่แล้วเฮือนเพิ่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยที่มาติดตามรับชมเนาะ แล้วก็ พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเล่นน้ำแม่น้องหมีพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดนๆถ้าหากว่าอันใดบ่สมมาภาควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ก็พอดีว่าเพิ่นก็มี แฟนอยู่ทาง ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ เพิ่นก็เป็นพ่อฮักของแม่น้องมินตาเนาะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเฮ็ดเวียกอยู่พู้นไกลๆพุ่นพี่น้องเอ้ยอยู่ทางไต้หวันพุ่นเนาะ แต่เพิ่นก็ให้อะนะคันสิเว้าแล้วก็ ให้ภรรยาเพิ่น <laughs> เป็นผู้บริหารพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้ภรรยาเพิ่นบริหารเนาะ บริหาร อันเฮ็ดเทือนเฮ็ดซาน เพิ่นจดไว้กีบหนึ่งพันหนึ่งก็จดไว้คัก <laughs>
คันกินนี่บ่ได้จด
คัน ฮะ
คันกินน่ะบ่ได้จดกันซื้อขนมเป็น
แนวอยู่แนวกินบ่ได้จด
บ่ จดแต่เฉพาะ
คันบวกใส่กันแห้งลายแล้วเนาะ
แม่น สิบ่หาแสนแล้วคันบ่สิกัน
<laughs> คันไล่เบิดทุกกีบทุกสตางค์ก็คือสิฮอด 4-5 แสนนั่นล่ะว่าพี่น้องเอ้ย ค่าน้ำมกน้ำมันไปมาเนาะ
แม่นจดแต่ ซื้อเครื่องเฮ็ดเรือน
จดแต่ซื้อเครื่องเฮ็ดเฮือนว่าซั่นซะ
แผ่นซาร่านำอัน เจ้านั่งน่ะแผ่นหนึ่งเท่าใด
อัน ตับหนึ่งนี่มี5แผ่น700
หาแผ่นนี่700
หือตับหนึ่ง700
ตับหนึ่ง700 บาท
แผ่นละร้อยเออ
มี5แผ่นเด้
ของ คือบ่หนาปานใดเนาะบ่
ก็น่าอยู่เนาะ
บ่น่าจะได้ได้รุ่นนี้ มันมีรุ่นหนาอีกจักราคาเท่าไหร่นะ
รุ่นหน้าก็ตั้งมีต่างหากอีกบ่แม่นบ่เอาแบบเดียวกันเลยบ่แม่นบ่
แม่น อยู่ห้านนั้น แกมันบ่มีรุ่นหน้ามันจะรุ่นนี้เลยอ่ะรุ่นนี้
เออ อันนี้น่ะสิมาใช้หม่องได้นี่น่ะ
เลยใส่ทางนี้เด้
อืมยังบ่ทันได้ติด
ยังบ่ทันได้ติดติ พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะสิได้ ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเยี่ยมมายามเพิ่นบ่ได้มาแต่โดนเนาะ
เมื่อยบ่ได้ไปทางใด
<laughs> บ่ได้ไปไสได้อยู่เฮือนเห็นไหมวันเสาร์อาทิตย์กะ เมื่อยๆแบบอากาศร้อนแฮงเพลีย สิได้ขอกลับก่อนเด้อแม่แพรวาเด้อสบายดี